ขอดู10กล่องแรกก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเงินกินเปล่านะ 4,000 ฮะเงิน 4,000M ทุกคนมันมีความฝันทุกคนมันมีความหวังนะฮะแม้จะน้อยนิดเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยนะแต่ก็หวังไว้ก่อน ไอ้สัตว์ <laughs> คุ้มไหม 3K คลิปนี้ให้เป็นคำตอบนะฮะโอเคดูที RM แบ็คแฮม8ได้ไหม โอ้ เฮ้ยดูที เร็ว ใช่วะ โอ้โห เฮียอะไรเนี่ย มึงมาเบลเดี๋ยวเบลบวก3แล้วไอ้เฮียบวก8กูไปไหนเนี่ย เดี๋ยว ไหนขอเห็นหน้ามึงหน่อย
ใจ ตัวเอง
โห